สวัสดีทุกๆคนนะจ๊ะ พาชมสวนวนไปก่อน ช่วงนี้ นะ รอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเข้าที่ก่อน ไอ้นี่มาคนน้ำหมักข้าวสาร แล้วเดี๋ยวก็พาทัวร์ ชมสวนวนไป จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงนี่อยากให้ทุกคนทำนะจ๊ะ คนทุกวันเลย ขนาดหลังเจ็บๆก็ยังมาเดินกระย่องกระแย่งคน กระตุ้นให้เขา กินอาหาร จุลินทรีย์สังเคราะห์แสงทำให้ต้นไม้เราเขียวสดงดงามจริงๆ ดู เห็นไหม เจริญเติบโตแข็งแรงดีมากๆ เพราะฉะนั้นต้องทำไว้นะ เขาตรึงไนโตรเจนทำให้รากตรึงไนโตรเจน แล้วก็อันนี้ก็ดีใช้พร้อมกันเลย สลับกันใช้ก็ได้ ตากสาดไปเนี่ย เขาก็จะเขียวสดแล้วก็มีการเจริญเติบโตที่แข็งแรง อันนี้จิกจิกที่ตัดแต่งจนกร่นไปแล้ว อันนี้ก็ตัดแต่งจนกร่นก็แตกยอดมาแล้วมะตูมไทย กลิ่นมะตูมไทยกับมะตูมแขกเขาก็คล้ายๆกันนะ ตอนนี้ก็พยายามจะไม่ก้มทำไม่นู่นทำไม่นี่ถึงแม้จะอยากทำใจจะขาด แต่ก็ไม่ ร่างกาย มาก่อนนะจ๊ะ สุขภาพร่างกายมาก่อนนะ เดี๋ยวพาดูนี่กัน โอ้ยังอยู่ดีนะจ๊ะ เนี่ยคุณต้นเกษตรให้เราเอาไม้มาปักเราก็ปักแล้วแป้นดอกพิเศษ ที่เอามา ลงไว้ตรงนี้ลงดิน เดี๋ยวเด็ดไปกินละ อันนี้ ผักกาด เริ่มเจริญเติบโตงอกงามดีนะ อันนี้ในถังนี้เราหมักไว้นะหมักจากเศษอาหารนะ ดินที่หมักจากเศษอาหารเนี่ย มันมีธาตุอาหารค่อนข้างสูงทีเดียว มันทำให้พืชผักเราเจริญเติบโตงอกงามนี่ของคุณหน่อยนี่ คุณหน่อย โตดีนะใบเบยนี่ผักกูดนะ ของคุณหน่อย ช่อง บ้านไร่วังพยอม เดี๋ยวเรา ให้แข็งแรงก่อนเดี๋ยวเราก็จะย้ายเขาละ เราจะพยายามไม่ ยกของหนัก ไม่นั่งปลูกโน่นปลูกนี่ไม่ก้มๆเงยๆ พักก่อน พาทัวร์ผักสวนครัวไปเรื่อยๆ ใครชอบก็ชมใครไม่ชอบก็ผ่านไปนะ เพราะหลายคน อาจจะดูแล้วเห็นแล้วบ่อยๆแต่มันก็มีการเจริญเติบโตงอกงามไง เนี่ย อันนี้ที่บอกว่าเป็น มะเขือเทศที่เรา โรยไว้ เห็นไหม ปลูกฤดูหนาวเนี่ยดีมากเลยนะเนี่ยเดี๋ยวเราจะพาไปดู รอบๆที่เป็นมะเขือเทศที่โรยไว้ โรยอย่างเดียวเลยบี้ๆมาแล้วโรยๆเอาดินกลบน้ำรดเช้าเย็น จะรอดไหมจ๊ะ <laughs> ดูสิจะรอดไหม ฝรั่งกิมจู ดูท่าจะ แกรนๆเนาะ <laughs> ก็ยังจะแตกอีกเนาะอุตส่าห์ตัดไปจนกุดเลย อย่างว่านะต้นกล้วยอ่ะถ้าเกิดรากเขา สมบูรณ์แล้วอ่ะเขาตัด กี่รอบเขาก็แตกมาอย่างนี้แหละ เมื่อไหร่จะได้กินมะยมแดง อุ้ยเป็นไรเนี่ย โอ้ยตายแล้วดูโสมๆมั้ยเนี่ย ฮะ เป็นไร โถอย่าป่วยตามเราสิจ๊ะ มะเขือม่วงยาวซีดซีด เพลียมานะ ไม่ได้ดูแล เนี่ย พวกเพลี้ยไฟไรแดง เนี่ยพอไม่ได้ดูแลก็จะเป็นอย่างเงี้ย เดี๋ยวเราจะมาตัดอันนี้ไปกิน แล้วก็จะตัดแต่งต้นเขาใหม่ พอไม่ได้ดูแลก็จะเป็นอย่างนี้แหละ มะตูมแขกนะจ๊ะ มีฤทธิ์ ฆ่าเชื้อแบคทีเรียเชื้อราด้วย เอาตัดทำปุ๋ยหมักดีเนี่ย <laughs> กินกับลาบอย่างอร่อยเลย เอาวนมาดูหน่อย นี่ มอริข่าวตาเที่ยงแอดนครพนมช่องเดโชสุขอินใครสนใจหมอนนอกหมอนแปลกๆไปที่ช่องเดโชสุขอินใครสนใจฟิกหรือมะเดื่อฝรั่งไปที่ช่องเกษตรนอกโรงเรียนปลูกได้ขยายเป็นตามที่เพจเกษตรนอกโรงเรียนด้วยนะจ๊ะ แล้วก็เพจมัมเบอรี่ด้วย นี่มาดูพริก น้องชายวันนั้นมา ส่งแม่ เก็บเม็ดแดงๆไปเยอะแล้วพริก น้องพาแม่ไปหาหมอแล้วก็มาตามเก็บพริกกับ มะนาว ไปทำยำ ให้ คุณภรรเมีย ดูพริกสิ นี่พริกที่โรยๆไว้มันก็ขึ้นนะเนี่ย อันนี้หม่อนแตกดี หม่อนไต้หวันสตรอเบอรี่ของน้องหนวดนะ อันนี้ หม่อนดำออสตุรกี อันนี้เราโรยอะไรไว้บ้างเนี่ยเห็นปะโรยๆเดี๋ยวเขาก็ขึ้น ทั้งมะเขือทั้ง อะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวเขาก็ขึ้น มะเขือพริกโรยไป เอ้ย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 รอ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  เดี๋ยวค่อยมาเก็บนะเนี่ย นี่ เมื่อวานเก็บไปแล้วฝั่งนู้น นี่ เดี๋ยวเก็บอีก ข้าวโพด หวานเฮเหลิม เนี่ย เดี๋ยวเราพาดูอะไรสวัสดีปักไก่ของแจ๋ว ปักไก่ของแจ๋วโตดีเนี่ยตัดแต่งไปสักกุดหมดเลย ตัดแต่งต้นขนุนต้นนี้บ่อยมากนะ เนี่ย คุณรัตยิ้มแย้ม ถ้าเห็นขนุนจะต้องนึกถึงปักไก่ของแจ๋ว คุณวิรัตยิ้มแย้มนะจ๊ะ เพื่อนสมัยเรียนที่ปทุม น่ารัก นี่ เห็นไหมว่า เขาก็ออกมาให้เรากินอีกเห็นไหมเนี่ยมะเขือเทศเชอรี่เนี่ย เราเก็บไอ้ที่เม็ด แดงๆไป โรยๆไว้หวานๆไว้เขาขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เนี่ยมะเขือเทศเชอรี่เนี่ย เขาขึ้นมาเต็มไปหมดเลยนะ เหมาะที่จะปลูกหน้าหนาวเนี่ย เก็บไปกินแล้ว ก็ติดออกมาอีกเยอะเลย นี่ ขิงก็ปล่อยขิงโตเนี่ยขิง นี่เดี๋ยวรอดูนะว่าที่เราปักไว้เนี่ยที่เอาดำออสตุรกีมาปักไว้เนี่ย ไม่รู้จะเป็นไงมั่งนะรอลุ้น รอลุ้นรอลุ้น นี่ของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ งามมะงาม อันนี้ เราว่าจะเอาไปลงหลังบ้านนะเนี่ยมะละกอฮอลแลนด์ที่เราเพาะจากเมล็ดเนี่ย ที่โรยๆไว้เนี่ยดูต้นก็แข็งแรงดีมากเลยเนี่ย อันนี้ฟูหมัก <laughs> เมื่อกี้พูดลืมไปแล้ว ฟูหมักหมักชอยผักโขมเบตงของคุณณัฐวุฒินวลจันทร์ อะไรเดี๋ยว นี่ก็ ขึ้นช่ายว่าจะย้ายจาก ตรงนู้นมาอีกนะยังไม่ อยากจะนั่งไม่อยากจะอะไรใดๆทั้งสิ้น เดี๋ยวรอก่อน ให้เราแข็งแรงก่อน ช่วงกลางวันก็นอนทั้งวันเลย นอนพัก เดี๋ยวเราไปกด หัวใจให้เพื่อนๆเรายัง ถ้าเราจะตอบคอมเมนต์นะเราจะต้องนั่ง หน้าคอมถ้านั่งนานๆได้กลัวเจ็บหลัง นี่เอากระเจี๊ยบมาฝังไว้ขึ้นนะ นี่เห็นไหม เนี่ย เขาก็ติดดอกดีดีนะ มะเขือเทศที่แบบโรยๆไว้เนี่ย พริกต้นนี้อาเฮียก็เด็ดไปกินนะ พริกพึกโรยๆไว้เดี๋ยวก็ขึ้น เนี่ย มะละกอย้ายมาตรงนี้มั่ง ตรงนู้นมั่ง ใส่ไว้ นี่อันนี้ที่เอาเม็ดของ มะเขือเทศเชอรี่ที่แดงๆอ่ะ เนี่ยเราเอามาโรยๆไว้เนี่ยเห็นไหมดูก็ขึ้นมาดิ ขึ้นง่ายนะ ในช่วงฤดูหนาวเนี่ยปลูกเถอะ อันนี้กล้วยไข่ ไม่รู้จะโตดีไหมอยู่ในกระถาง สมสวนบนไปก่อน เพราะว่า ร่างกายยังไม่พร้อม ที่จะนั่งทำนู่นทำนี่นะ มาเห็นป่ะ นี่ นะ โตดีนะ มะเขือรอบบ้านนี่ถือว่า ปลูกฤดูหนาว ได้ผลดี อันนี้สาบเสือเอาไว้ทำ ไล่แมลงสาบเสือที่ตัดกิ่งปักชำก็ติดนะ เนี่ยเอาตัดกิ่งไปทิ่ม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 ก็ติดนะ สาบเสือเนี่ย เอาไว้ทำยาไล่แมลง นี่มาดูของน้องหนวดดีกว่า แล้วนี่ของแม่บีปลูกผัก น้องบีนี่น่ารักจริงๆ เป็นห่วงพี่ตลอดเลย เนี่ยเดี๋ยวเขาเป็นเมล็ดพันธุ์แก่ๆก็ให้มันร่วงหล่นไปแถวๆเนี้ย เนี่ยให้ร่วงหล่นไปที่ตรงดินเนี่ย มันก็มีสาบเสือ สาบเสือฮะ สาบเสือ เหมาะมาก ที่จะทำพวกไล่แมลงเอาสาบเสือเอา สะเดาหนานเฉาเวย ขี้เหล็ก เอามาหมักๆรวมกันก็ได้นะ เนี่ยเป็นไงจ๊ะ <laughs> ตะโนดพัทลุงนะของน้องหนวดนะเนี่ย โรยเมล็ดไว้แล้วด้วยไม่รู้จะขึ้นมาขนาดไหน รอดูกันไป ปลูกได้ต้องขยายเป็นนะจ๊ะ แต่ยังไม่ลองเอากิ่งมาปักชำดูนะ เนี่ย คือยังไม่ได้ลองเอากิ่งมาปักชำนะ โตดี อันนี้ ตัดกิ่งปักชำติดนะ ของ มะตูมแขกเนี่ยทุก เนี่ยหลายๆต้นที่เห็นเนี่ยตัดกิ่งปักชำแล้วเราก็ตัดยอดแล้วก็เอาไปปักต่อแล้ว มะตูมแขกตัดกิ่งปักชำได้นะ ตัดกิ่งแล้วมาทิ่มเลยนะ รู้เปล่า นี่ก็มะอึกน้องบีโตดีเหมือนกัน พาดูไปเรื่อยๆอุ้ยเดี๋ยวดู อันนี้มะเขือยาวมันน้องหนวด เนี่ย ตอนแรกจะโทรมๆหน่อย เลยอัดพวกน้ำหมักให้ก็โอเคโตดี ติดดอก จะออกผลหรือเปล่ายังไม่รู้รอก่อน เอามาซ้อนๆไว้ก่อนอยู่ใน มองแป้น ไม่ใช่ มะนาวทุนเกล้า ไร้เมล็ด นี่ ถ้าจำไม่ผิดเนี่ยเราเอาเม็ดมะเขือ เปราะ เม็ดมะเขือเปราะ เอามาโรยไว้ดูสิเห็นป่ะ พวกเมล็ดพันธุ์ต่างๆเนี่ยถ้าเขามีความสมบูรณ์เขาจะขึ้นมาเองเลยโรยไปเถอะ เห็นไหมน่ะ กี่เมล็ดพันธุ์แล้วเนี่ย ขึ้นมาเต็มไปหมดเลย เห็นป่ะ แน่นเลยอ่ะแล้วจะแยกยังไง ก็เหมือน เนี่ยอย่างที่เราบอกมะเขือ ที่เราหมักดินไว้ทุกตะกร้านี่แหละ นี่หนานเฉาเวยอันนี้อังกาบหนูกับหนานเฉาเวยอยู่ด้วยกัน น่าขยาย เหมาะที่จะ ขยายเยอะๆเพื่อทำ น้ำหมักไล่แมลง จิกวนมาอีกวนมาอีก วนมาวนมา วนไปก่อน ดูกันไปเพลินๆกันนะ นี่มะอึกแม่บีปลูกผัก ไปดูช่องแม่บีได้นะช่องแม่บีอ่ะ ปลูกผักงามนะจะบอกให้ ปลูกโรยๆแบบเราเนี่ยแหละ ปลูกอะไรง่ายๆเลยแม่บีแต่ผักงามงาม ได้ขี้ไก่ด้วยแม่บีอ่ะช่องแม่บีปลูกผักกับน้องบีเขาได้ขี้ไก่ด้วยโอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยยังไม่ได้ดูนี่ อันนี้ที่เราตัดแต่งกิ่งไปเห็นป่ะ จนกุดหมดเลยถ้าใครจำได้เนี่ยคือมะกอกฝรั่งนะ เราจะ ให้เขา balance เพราะต้นเขา ยังเล็กๆอยู่ เนี่ย ดูแลสุขภาพกันเด้อพวกเรา นี่รอ นี่ก็มะเขือ นี่ก็เป็นมะเขือ น่าจะเป็นมะเขือเชอรี่ ดูก่อน โตดีเนี่ย กล้วย ไข่ เดี๋ยวเราพาดูนี่แป๊บนึงก่อน อันนี้จิกทะเล จิกทะเลนะเนี่ยตอนเนี้ย นี่จิกกินยอดกระโดนแล้วแต่ใครจะเรียก นี่ ดูที่เขาเริ่มมีมือแล้วนะเนี่ยแตงร้านเนี่ยเห็นป่ะ เขาเริ่มมีมือจับแล้วนะ ทีนี้มันแน่นไปสิ มันแน่นมากเลยโรยไว้แล้วแน่น ดูสิ อุ้ยต้นนี้ต้นใหญ่ไหม ลำต้นใหญ่ดี นี่ ลำต้นใหญ่ดีนะ แข็งแรงดีนะ เดี๋ยวต้องถอนออกบ้างนะมันแน่นนี่ แล้วในนี้ดูโรยมะเขือเปราะไว้เห็นป่ะขึ้นมาอีก เนี่ยมะเขือเปราะเนี่ย โรยเมล็ดพันธุ์ไหมเนี่ยขึ้นมาเต็มเลยนี่ เนี่ย โอ้โห เป็นงามคักเนาะดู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  ดู ดู ดูซะก่อน เคลของน้องพา ช่องพี่พา สวนผักหน้าร้าน <laughs> งามแท้ มองนี้แหละ นี่ไปตัดไอ้นี่มาปักมาทิ่ม โหระพา อุ้ยงามแท้ งามจริงๆ ชื่นชมสมฤทัยจริงๆ อุ้ยไม่อยากกิน กินแล้วอร่อยดี บำรุงนี่เห็นไหม ดู มะเขือมองนี้กับมองนู้นเนอะ มองนู้นก็งามมองนี้ก็ดกกันว่า มะเขือเทศ มะเขือเทศส้มตำมะเขือ เทศสีดาอะไรแบบเนี้ย เนี่ย ดู เห็นไหม ติดดีดี เดี๋ยวลูกแดงเดี๋ยวถ่ายให้ดูใหม่ งามมะ เนาะดกด้วย ปลูก ฤดู หนาวเนี่ยดี โรยไป กลางกลาง ตุลาก็ได้ จะปลูกมะเขือเทศเนี่ยต้องปลูก เลือกฤดูด้วยนะเนี่ย เห็นไหม ได้กินแน่นอนแหละ ถ้าปลูกฤดูหนาว เดี๋ยวดูนี่กัน อันนี้ มีทั้งมะเขือเทศ ลูกใหญ่กับมะเขือเทศ สีดานะเนี่ย โรยไปมั่วมันอะ เนี่ย เดี๋ยวรอดูนะ อันนี้ที่เราเอามะละกอมาจากไอ้ตรงหม่องนั้นนะ แต่ในนั้นน่ะเป็นดินหมักจาก ไอ้นั่นไง จากเศษอาหาร การเจริญเติบโตไอ้นี่ดินธรรมดานะเนี่ย ดินธรรมดานะเนี่ย การเจริญเติบโตแตกต่างกันมากเลยนะ ดูไปก่อน ชมไปพลางๆไปแล้ว ดูแลสุขภาพกันด้วยนะทุกๆคนนะ ดูแลสุขภาพให้ดีๆเลยแหละ ความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐอย่างที่บอกเราก็จะทำคลิปไป ไม่ให้เกินกำลังตัวเองแล้ว เพราะเรารู้ว่าถ้าเราเจ็บเราป่วยนะ คือจะมีคนเดือดร้อนน่ะ พี่น้องเราเดือดร้อนเลย ต้องพากันลางานพาแม่ไปหาหมอ ปกติก็จะเป็นหน้าที่ของเราที่พาแม่ไปหาหมอใช่ไหม ก่อนหน้านู้นจะเป็นพี่สาวเราพาแม่ไปหาหมอ แต่พอแม่มาอยู่บ้านเรา เราก็รับหน้าที่ พวกพี่ๆก็ส่งเงินมาแค่นั้นเองพี่ๆน้องๆก็ส่งเงินมาช่วย แต่พอเราป่วยพวกเขาก็ต้องลางานมา <laughs> โอ้เดือดร้อนกันไปหมด พูดไปแล้วคลิปที่แล้ว ฝากช่องเกษตรช่องปลูกผักของเราด้วยเพื่อนๆฝากช่องพี่ๆน้องๆของเราทุกๆคนด้วยนะ จากกลุ่มปลูกผักเราทำ ช่องปลูกผักไงเราก็ขอฝากช่อง กลุ่มเกษตรกลุ่มปลูกผักของเราด้วย น้องๆอ่ะพี่ๆเพื่อนๆที่เข้ามาเนี่ยเข้ามาช่องเราอ่ะ ฝากกดติดตามพวกเขาด้วยนะ ได้ความรู้ทุกช่องอ่ะ ไม่ว่าจะเป็นช่องเล็กช่องใหญ่ได้หมดแหละ ไปละ นี่ผ้ายังไม่ได้รีดเลยแล้วไม่กล้านั่ง ผ้ายังกองเบ้อเลย แค่นี้นะ